การปั่นจักรยานไปตามเส้นทางต่างๆในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคกลางร่วมกับชมรมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสวนผึ้งหรือชมรม I Love สวนผึ้งค่ะโดยเน้นกิจกรรมทางธรรมชาติตลอดทั้งเส้นทาง
คิดว่ามันเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการปั่นจักรยานมาก เนื่องด้วยเส้นทางที่เป็นสลับเนินเขาแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราแบบได้แวะทานอาหารได้แวะเที่ยวระหว่างที่เราพาครอบครัวมาปั่นที่นี่นะมันค่อนข้างครบแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็รู้สึก เป็นเหมือนว่าเป็นสถานที่สำหรับพวกเรา เนี่ยเรามาบ่อยมากที่นี่มาบ่อย
นอกจากเส้นทางจักรยานแล้วสิ่งที่น่าสนใจในอำเภอสวนผึ้งก็คือที่พักหลากหลายรูปแบบค่ะทั้งโรงแรมรีสอร์ท และช่วงนี้ผู้ประกอบการต่างก็มีโปรโมชั่นท่องเที่ยวในราคาพิเศษในช่วงฤดูฝนลดกันทั้งอำเภอทั้งที่เที่ยวที่พักร้านอาหารค่ะ รวมทั้งยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบ adventure เช่นปีนเขาพายเรือคายักล่องแก่ง
เข้ามาทำการล่องแก่งและปลูกป่าริมน้ำเพื่อจะรักษาคุณภาพของน้ำเอาไว้เนื่องจากว่าทุกวันนี้ต้นไม้ถูกตัดอันนี้ถามว่าคุณเดินป่าเข้าไปไปปลูกต้นไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อหน่ายเราก็จะเอาต้นไม้ไปกับเรือ แล้วก็ทุกคนจะต้องปลูกต้นไม้เพื่อต้องการร่มเงา ของต้นไม้เป็นการอนุรักษ์ไปด้วย
สวนผึ้งในวันนี้จึงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยและมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปีค่ะ
มาเที่ยวเป็นกลุ่มแล้วเราได้พักจากการทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะมาแล้วก็รีแลกซ์ชิลๆไปแล้วก็บรรยากาศมันคนไม่ได้เยอะมากใช่ส่วนมากจะเน้นธรรมชาติมากกว่ามาแล้วก็มีความสุขได้พักผ่อนแน่นอน
ต้องบอกว่ากิจกรรมที่เหมาะกับธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ไม่ทำร้ายธรรมชาติแล้วก็ชื่นชมธรรมชาติได้ดีที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็นจักรยานในเส้นทางของสวนผึ้งเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรนะครับผมมีภูเขามีเมฆหมอกนะครับผมและเส้นทางต่างๆเนี่ยรถน้อยมากเพราะว่าไม่ได้เป็นเมืองผ่านนะครับก็อีกอย่างหนึ่งไม่ห่างจากกรุงเทพมากเลยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและชมรมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีร่วมกันจัดงานปั่นจักรยานที่สวนผึ้งในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะโดยมีผู้ร่วมลงทะเบียนแล้วกว่า 1,500 คนเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองจักรยานที่สวยงามและกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอสวนผึ้งค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสถานีมีดีมาบอกในรายการสถานีประชาชนนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆค่ะของสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะน่าเที่ยวมากค่ะโดยเฉพาะฤดูฝนนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องนะพร้อมที่จะมารับประกันด้วยนะคะทั้งหมด4ท่านด้วยกันค่ะซ้ายมือดิฉันท่านแรกนะคะก็คือท่านรองผู้ว่าพิพัฒน์เอกภาพันธ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่2นะคะก็คือคุณอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการททท.สำนักงานราชบุรีค่ะท่านที่3นะคะคุณปิรันชินโชติค่ะประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวอำเภอสวนผึ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ และท่านที่4นะคะก็คือคุณพรรณสรปัทมาพินันท์นะคะประชาสัมพันธ์ด้านภาพลักษณ์ของชมรมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสวนผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสุดท้ายนะผู้ดำเนินรายการช่วงสถานีมีดีมาบอกน้องวันนิสาทินวัฒน์ค่ะสวัสดีทุกท่านค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้พาไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะจริงๆแล้วน่าสนใจหลายอำเภอเราก็เคยไปกันมาแล้วแต่ว่าวันนี้เน้นไปที่อำเภอสวนผึ้งน่าสนใจมากๆเลยเฉพาะการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนนะคะเรียนถามท่านรองผู้ว่าก่อนเลยค่ะทางจังหวัดมีนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อำเภอสวนผึ้งยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
ครับก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องสวนผึ้งนะครับก็อยากจะ ได้กล่าวว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ย ความหมายของจังหวัดแปลว่าเมืองแห่งพระราชา
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ราชะ
เพราะฉะนั้น จังหวัดราชบุรีเนี่ยจึงเป็นเมืองที่ประสบนิกรในจงรักภักดีนะฮะ โดยเป็นวิสัยทัศน์ของเรา ที่เราจะต้องมีความเป็นเมืองแห่งความจงรักภักดีที่ประสบนิกรจะ มี เรื่องของการที่เรากิจกรรมโครงการเทิดพระราชดำริต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้คำขวัญของเราที่เกี่ยวข้องกับราชบุรีก็เช่น คนสวยโพธารามนะฮะที่เป็นที่รู้จักกันคนงามบ้านโป่งนะฮะ
ค่ะ
เมืองโอ่งมังกรนะฮะวัดขนอนหนังใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นใจถ้ำงามนะฮะ ตลาดน้ำดำเนินนะฮะเพลินค้างคาวร้อยล้านนะฮะ
อืม ค่ะ
ย่านยี่สกปาดีนะครับอันนี้ก็เป็นคำขวัญที่พวกเราได้รู้จักกันทั่วประเทศนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีอ้อมกอดของขุนเขานะฮะสายหมอกนะฮะซึ่งตอนนี้ดังมากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะมาโปรโมทงานในวันนี้ก็คือ อำเภอสวนผึ้งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมี ที่มีความสวยงามทั้งธรรมชาตินะฮะ ซึ่งในขณะนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะฮะก็จะมี เรื่องของการ ผลิผลออกดอกออกใบต่างๆนะฮะมีเขาเรียกว่า Green City ซึ่งจะเริ่มเขียวขจีนะฮะเปลี่ยนจากหน้า ร้อนนะสู่หน้าฝนนะครับ
ร้อนค่ะ อือฮึ
ในห้องนี้เราก็จะต้องมี การที่จะ คือในทั่วประเทศคิดว่าช่วงนี้เป็น low season นะฮะ
แต่สำหรับที่สวนผึ้งไม่ใช่
ค่ะ
ครับสวนผึ้งเราบอกเนี่ยแหละคือ high season ของเรา
เพราะอะไรคะท่านรองคะ
เพราะว่ามันมีสิ่งที่เชิญชวนให้เราไปเที่ยวเยอะแยะมากมายนะฮะมีการซึ่งชมรม I Love สวนผึ้งเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวท่านก็จะได้พบนะฮะกับ
ค่ะ
แพ็กเกจต่างๆนะฮะแต่สำหรับทางราชการเนี่ยเราก็ส่งเสริมเรื่องการรักษาความปลอดภัย
นี่ฟัง ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
เป็นหลัก
เรื่องการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ค่ะ
เรารวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนนะฮะแล้วก็ ให้ อบรมในเรื่องของการเป็นเมืองที่จะต้อนรับขับสู้กับแขกต่างๆนัก
ค่ะ
ในฐานะเป็นเจ้าภา
ท่องเที่ยว
อา
เจ้าของบ้านที่จะ
พที่ดี
ค่ะ
มานะครับอัน
ตอนนี้ก็
เจ้าของบ้าน
นี้เราก็
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไป
ครับ
ค่ะนี่ฟังท่านรองพูดแล้วดิฉันมีความรู้สึกว่าราชบุรีเนี่ยเที่ยวได้ทุกอำเภอ
ค่ะ
เที่ยวได้ทุกฤดูขนาดฤดูที่เป็นฤดูที่เขาเชื่อว่า low season ฤดูฝนท่านยังบอกเที่ยวได้คราวนี้ท่านผอ.ททท.ราชบุรี
ค่ะ
ครับ
นะคนค้ำประกันคนที่สองนะรับประกันการันตีเชิญค่ะ
จริงๆนอกจากปีนี้นะครับประเทศไทยได้ประกาศตัวเองว่าเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโชคดีของจังหวัดราชบุรีว่าเป็น1ใน12เมืองต้องห้ามพลาดด้วยนะครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะแค่มาผ่าน มาแวะพักแค่ทานกาแฟหรือทานข้าวแล้วก็ไปยังเมืองอื่นนะครับจริงๆแล้ว อยากจะ เน้นให้เห็นว่าจริงๆแล้วราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ที่ซ่อนแอบอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในฤดูฝนนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางททท.ได้ร่วมกับทางผู้ประกอบการนะครับก็เราก็เลยมาเปิดเมืองสวนผึ้งกันเปิดฤดูท่องเที่ยวสวนผึ้งเพื่อที่จะนำมนต์เสน่ห์ต่างๆเนี่ยของสวนผึ้งหรือว่าราชบุรีเนี่ยเอามาให้ประจักษ์สู่สายตานักท่องเที่ยวครับแล้วก็เนื่องจากกระแสของจักรยานนะครับเป็นเทรนด์ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยนิยมที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปั่น
ปั่น
ในครอบครัวกันนะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมจักรยานกันซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเรียกว่าอาจจะยิ่งใหญ่และเป็นทางการนะครับของทางสวนผึ้งนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่
อืม
14 มิถุนายนครับผม
ค่ะอีกประมาณ2สัปดาห์แต่ว่าจะมีการแถลงข่าววันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะคุณปิรันค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างงานนี้น่าสนใจยังไงคะ
ก็ต้องกล่าวก่อนนะครับผมในช่วงแรกเนี่ยนะครับเราได้พยายามคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้คนทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่า จริงๆอ่ะหน้าหนาวอ่ะมันก็ระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดมาหน้าฝนเนี่ยคุณจะว้าวนะครับ
ว้าว
ว้าว
ใช่
ว้าวอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ฮะ ในลักษณะที่คุณจะเห็นเมฆหมอกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่ต้องคิดว่าฤดูหนาวนะถึงจะไปเห็นทะเลหมอกต่างๆที่อยู่บนเขาอ่ะจริงๆเนี่ยมันก็เสี่ยงอยู่ที่จะไม่เจอนะฮะ
แต่ถ้าเป็นฤดูฝนคุณจะเจออะไรคะ
เจอเกือบทุกวันเลยครับผม
หมอกเหรอคะ
จริงๆแล้วแค่เปิดหน้าต่างมาก็แทบว่าจะเจอรออยู่ตรงหน้าติดรีสอร์ทที่คุณไปพักแล้วล่ะ
กำลังจะบอ
โอ้โฮ
นะฮะ
กว่าสายหมอกจะมาโอบกอดเรา
ถูกต้องครับ <laughs> มันเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกที่สุดนะครับผมว่าเป็นฤดูที่โรแมนติกที่สุดละในสวนผึ้งคือฤดูฝน เราก็เลยมีการวางแผนกับทางททท.กันนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่า สวนผึ้งเนี่ย น่าสนใจที่สุดคือฤดูฝนแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิด ภาพให้เขาเห็นว่ามันดียังไงนะครับ
อืม
เราก็เลยตั้งธีมว่า Adventure in Green Season นะครับก็เป็นลักษณะว่ามีกิจกรรมต่างๆที่รองรับในฤดูฝนยังไงบ้างนะครับผม
ค่ะ
โดยเราจะมีการจัดงานแถลงข่าวนะครับในวันที่ 4 วันที่ 5 นะครับก็จะเป็นลักษณะว่าสื่อสารให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่านี่นะครับถ้าเกิดคุณมาหน้าฝนเนี่ยคุณจะมีกิจกรรมที่ คุณจะรู้สึกว่าสุขสนานมากมีความสุขและสนุกสนานมากนะครับผม
อืม
คือคุณจะได้เห็นในสิ่งที่ เป็นธรรมชาติแท้ๆที่มีความเขียวชอุ่มของป่าไม้นะครับรวมถึงเมฆหมอกทะเลหมอกต่างๆที่มันมีอยู่เต็มไปหมดเต็มพื้นที่ คุณจะสามารถเล่นน้ำพายเรือคายักคุณจะสามารถขึ้นไปปีนผาขึ้นไปชมวิวสวยงามนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมอีกหลากหลายนะฮะในการที่จะเข้าขึ้นไปดูขึ้นอาจจะขึ้นโฟร์วีลขึ้นไปห้วยคอกหมูนะครับแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินสวยงามนะครับดูทะเลหมอกนะครับผมหรือเขากระโจมก็ได้ก็จะ
อืม
adventure ขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะมันก็จะมีหลากหลายกิจกรรม adventure ที่สามารถจะตอบโจทย์ในฤดูฝนนี้ได้นะฮะแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ทั้ง
ค่ะ
scenery บ้านหอมเทียนซึ่งจริงๆแล้วเรามีอยู่แล้วนะฮะก็มาช่วยเสริมในการจัดทำแพ็กเกจร่วมกันแล้วก็มานำเสนอกับนักท่องเที่ยวในวันที่
ค่ะ
4 วันที่ 5 นี้ด้วยครับผม
ค่ะส่วนกิจกรรมการปั่นจักรยานก็คือจะมีวันที่ 14 มิถุนายนเป็นงานใหญ่นะคะต้องถามคุณพนศรเพราะว่าเป็นนักปั่นจักรยานตัวจริงแล้วก็สำรวจมาแล้วทุกเส้นทางเป็นคนเหมือนกับเป็นออกแบบรูทการปั่นจักรยานด้วยนะคะเส้นทางจักรยานที่สวนผึ้งเนี่ยมันท้าทายนักปั่นยังไงบ้างมันมีเสน่ห์ตรงไหนคะ
ใช่ เส้นทางจักรยานที่สวนผึ้งเนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันเป็นเส้นทางที่ ถนนนะดีมากในฐานะที่เป็นคนปั่นจักรยานจริงๆนะคะเพราะเอ๋ปั่นมาได้ประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็คือแบบ
ค่ะ
เป็นถนนที่สวยแล้วก็เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติรอบข้างของสวนผึ้งที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะอย่างเส้นทางที่เอ๋ได้รีวิวไว้เมื่อปีก่อนเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งหมด5เส้นทางก็คือสำหรับคนที่ชอบปั่นเที่ยวหรือว่าปั่นชิมอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ปั่นชิ
ปั่นชิลใช่ค่ะมันก็จะมีประมาณ17กิโลเริ่มแต่17กิโลสำหรับคนที่แบบว่า
ล
ไม่ต้องปั่นแรงๆมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี ร้านอาหารน่าทานแล้วก็ชมวิถีชนเผ่ากะเหรี่ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเส้นทางแบบ
อ๋อ
30 กิโลสำหรับมือใหม่แต่อยากปั่นแบบลองเส้นทางใช่ลองเส้นทางที่แบบ
เยอะขึ้นมาหน่อย
สนุกแล้วก็ท้าทายนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ30
ค่ะ
กิโลนี่ก็มีประมาณ3เส้นให้เลือก แล้วก็จะมี
โหดสุด
ที่โหดสุดเนี่ยจะเป็นเส้นที่ไว้แข่งขันด้วยก็คือจะไว้ปั่นวันที่14ด้วยตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเส้น ปั่นขึ้นเนินเจ้าภูเขาก็คือเราจะเป็นเส้นที่ท้าทายมาก
ค่ะ
จะเป็นเนินสูงขึ้นไป
เนินใช่ค่ะสูงหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็คือปั่นสนุกแต่ว่ามันจะลืมเหนื่อยตรงที่เราปั่นไปเนี่ย รอบข้างเราอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่สวยมากแล้วก็ถนนดีมากถนนเรียบมากปั่นแล้วจะรู้สึกแบบว่า
ค่ะ
สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้วอย่างในเมื่อสวนผึ้งเราอยากให้เป็นเมืองจักรยานแล้วนะคะก็ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปั่นมาเอกก็บอกได้เลยว่าเป็นเมืองที่ปั่นจักรยานและปลอดภัยที่สุดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่หรือว่าผู้ประกอบการเองหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวอะค่ะเขาก็จะรับรู้ตรงนี้อะค่ะจะทราบว่าสวนผึ้งเป็นเมืองที่ปั่นจักรยานเพราะฉะนั้นเราก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วก็จะแบบว่า
อืม ค่ะ
แชร์ถนนกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทำ
เพิ่งจะมีข่าวกันไปอะค่ะพี่ Pook เพราะว่าอย่างที่เราเห็นข่าวใช่ไหมคะที่นักปั่นไปประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะแต่ถ้าไปปั่นที่สวนผึ้งโดยเฉพาะวันที่14เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยด้วย
ค่ะ โอ้ตรงนี้นี่แบบเยอะมากเลยค่ะงานวันที่14นี้เรื่องความปลอดภัยนี่มั่นใจมากว่าทีมที่เขาดูแลตรงนี้นะคะทีม LRT เนี่ย
สบายใจได้
ใช่ค่ะ
คราวนี้เรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งดิฉันเห็นว่ามีบัตรประชาชนหรือบัตรอะไรจะมาแจกคะใครจะเป็นคนให้ข้อมูลได้คะ
ผอ
ครับ
ท่านผอ.ค่ะ
ครับตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นชมรมนักธุรกิจท่องเที่ยวราชบุรีและว่าชมรม I Love สวนผึ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราพยายามที่จะเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยมาร่วม เป็นมีความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของบัตรนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแอดราชบุรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการมอบสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวยังจังหวัดราชบุรี 12 แห่งด้วยกันนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำแล้วก็ที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับในเมืองต้องห้ามพลาด ทุกท่านเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของบัตรได้นะครับโดยที่สามารถที่ไปซื้อหานะครับตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั้ง 12 แห่งในราคา
ค่ะ
100 บาท แต่ถ้าทุกท่านเนี่ยนำบัตรไปแสดงหรือว่าไปใช้สิทธิประโยชน์เนี่ยทุกๆที่เนี่ยนะครับครบ 12 แห่งแล้วเนี่ยต่อ1รอบเนี่ยก็จะสามารถลดได้กว่า 1,500 บาท เรียกว่าคุ้มค่ามากครับผม
อืม ค่ะ
สามารถให้ญาติให้ครอบครัวไปใช้ได้เปลี่ยนมือได้
ใช้แทนกันได้อ๋ออย่างท่านรองผู้ว่าซื้อเราก็ให้เราพวกเราใช้ได้
ใช้แทนกันได้ครับผม ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจนะคะ
ค่ะ
เริ่ม15
15มิถุนายนนี้ครับ
มิถุนายนแล้วซื้อหาได้ที่ไหนล่ะคะท่านผอ.
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวทั้ง 12 แห่งครับของจังหวัดราชบุรีและก็ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ของททท.ได้ ส่วนใครที่อยากไปเที่ยวสวนผึ้งตอนนี้ที่พักร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทพร้อมใช่ไหมคะผอ.คะคุณปิลัน
พร้อมมากแต่ว่าเดี๋ยวผมมีรายละเอียดเดี๋ยวให้ทางคุณบิรันนำเสนอ
ครับ
เล่า
นะครับเมื่อมีแพ็กเกจอะไรน่า
ครับ
ค่ะ
สนใจครับ
ครับก็อย่างที่บอกไว้เบื้องต้นว่าเราเนี่ยจะมี การแถลงข่าวในวันที่ 4 ที่ 5 นี้เราก็จะรวบเรื่องเกี่ยวกับแพ็กเกจเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยกับนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าเราเห็นว่า
ค่ะ
Green Season เนี้ยมันเป็นฤดูที่สุดยอดมากแล้วเราอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับทราบด้วยว่ามันสุดยอดยังไง แล้วก็มีการจูงใจโดยการใช้แพ็กเกจพิเศษนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงแรมที่พักนะครับผมแล้วก็ร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวต่างๆพร้อมใจกันลดราคาสูงสุดมากกว่า 50% แน่นอน
มากกว่าครึ่ง
ใช่ครับผม
รีสอร์ททั้งหมดหรือว่าโรงแรมในพื้นที่สวนผึ้งนี้กี่แห่งทุกวันนี้ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับก็มีเกือบ100แห่งนะครับผม
เกือบ100แห่ง
ใช่ครับแต่
มีทุกแบบเลยสวยงามผจญภัยสนุกสนานกิ๊บเก๋น่ารัก
ใช่ครับผม ครับ ใช่
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังกันเราจะมีแพ็กเกจหนึ่งซึ่งใช้ได้ทั้งหมดนะครับผมโรงแรมเนี่ยที่ไฮโซที่สุดในสวนผึ้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาโพวองซินารีวิลล่าโมริดาหรือว่าจะเป็นลาทอสคานาซึ่งราคาแพง
ค่ะ
4,000 up อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
บางที 5,000 6,000 เนี่ยจะลดราคาลงมาเหลือแค่ 2,499 บาทไม่ใช่แค่ที่พักนะครับผมเมื่อคุณซื้อแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณยังสามารถจะไปลดในร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวไปซื้อของที่ระลึกต่างๆคุณลดทุกอย่างเลย
อือหือ
ฮะเพราะว่าแค่ลดที่พักเนี่ยก็เกิน 50% ละ แต่ยังมาลดที่เที่ยวที่พักร้านอาหารอะไรต่างๆอีกด้วยซึ่งมันจะค่อนข้างเยอะมากในตลอดช่วง
บัตร 100 บาทนี่คุ้มมากเลย ใช่ไหมถ้าดิฉันซื้อ2ใบลด
<laughs>
100% เลยไหมฮะ
ตอนนี้
<laughs> ล้อเล่นนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายท่านคิดเหมือนดิฉันใช่ไหมคะคิดแต่ทำไม่ได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> น่าไปน่าไปมากๆนะท่านรองผู้ว่าคือโฆษณากันสักขนาดนี้แล้วนะฮะประชาชนที่เขาจะไปเนี่ยท่านอยากจะฝากบอกยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับอยากจะฝากบอกว่าเราคุ้มค่ามากนะฮะ
ค่ะ
ชาตินี้ไม่ไปเสียดายมาก
โอ้โ
โอ้โห
นะครับเพราะว่า
ห
ชาตินี้ไม่ไปเสียดายมาก
เราเป็น 12 เมืองที่ต้องห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะฮะในจังหวัดราชบุรีที่
อืม
มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นที่วัดขนอนหนังใหญ่หรือว่าจะเป็นที่
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อืม
รวมทั้งตลาดน้ำดำเนินสะดวกซึ่งดังไปทั่วโลกในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็แต่ว่าที่สวนผึ้งในขณะนี้เราแค่ว่าเราจัด โปรโมชั่นพิเศษนะครับดังที่ได้พูดมาแล้วเนี่ยนะครับก็เรื่องความปลอดภัย 100% แล้วก็ในขณะนี้เราก็เห็นว่า เป็นเมืองที่เกี่ยวกับชอบปั่นจักรยานเราก็ของงบประมาณลงมาให้นะฮะ ที่สวนผึ้งนี่เราจะทำประมาณ50 กิโลเมตรนะครับสำหรับการปั่นรอบ
โอ้โหสำหรับเส้นทางจักรยาน
อ้อมกอดขุนเขานะครับเราจะดูเพื่อทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยได้มีความหลากหลายนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีการจัดเทิดพระเกียรติในวันที่ 16 สิงหาด้วยนะครับ แล้วก็เราแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีในเมืองด้วยนะฮะเราขอมางบประมาณเพื่อที่ทำทางเส้นทางของจักรยานยนต์โดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ด้วยครับ ก็จะทำให้
ค่ะ
เรื่องของการปั่นจักรยานของจังหวัดราชบุรีเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งในประเทศ
อื
นะครับ
โอ
แล้วก็อาจจะดังไป้ทั้งทั่วโลกนะครับในอนาคต
ม
ตอนนี้ก็ดังอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ท่านผอ.คะฝากทิ้งท้ายเชิญชวนไปเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีหน่อยค่ะ
ครับอยากให้ทุกท่านนะครับ เมื่อมีเวลาว่างไม่เฉพาะว่าจะต้องเป็นวันหยุดนะครับวันธรรมดานะครับผมบอกว่าน่าเที่ยวที่สุดนะครับโดยช่วง Green Season นะครับสวนผึ้งขอให้เป็นทางเลือกหนึ่งในการท่องเที่ยวของท่านไปวันธรรมดายิ่งได้ส่วนลด
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งกับใครเขานะครับ
ค่ะ หรือใครสนุกกับการแย่งก็ไปวันธรรมเสาร์อาทิตย์ได้นะบางคนบอกชอบผู้คนอ่ะคุณปีรันฝ่ายยังไงฮะเจ้าของบ้าน
ครับผมก็
ค่ะ
อยากจะให้มาลองดูครับไม่ใช่แค่มาเฉพาะหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูที่โรแมนติกที่สุดของสวนผึ้งจริงๆ
ค่ะ
ผมชอบฤดูฝนที่สุดนะฮะอากาศเย็นตลอดไม่ใช่พอเราคิดว่าหน้าหนาวเย็นตลอดไม่ใช่หรอกแต่หน้าฝนเนี่ยเย็นตลอดเพราะด้วยไอฝนด้วยบรรยากาศลมต่างๆมันทำให้เย็นตลอดการปั่นจักรยานกิจกรรมต่างๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวคุณไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดมาช่วงหน้า high season ทีไรเจอรถติดกับสวนผึ้งเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นมาหน้าฝนเนี่ยคุณไม่เจอเลยนะฮะ
ค่ะ
จะมีความรู้สึกสดชื่นและสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้จริงๆรวมถึงแพ็กเกจต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวในราคาที่พิเศษมากๆนะคะสามารถจะสอบถามได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว I Love สวนผึ้งนะครับผมหรือเข้าใน Facebook ก็ได้ครับ I Love สวนผึ้งก็จะเจอข้อมูลต่างๆหรือสอบถามได้ภายใน inbox ของ I Love สวนผึ้งก็ได้นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการตอบข้อมูลให้นะครับผม
ค่ะเชิญ
ค่ะคุณพนสรเชิญค่ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงปั่นจักรยานกันเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ได้ทั้งสุขภาพมิตรภาพแล้วก็ภาพถ่ายสวยๆด้วยแล้วก็คืออยาก
อืม
ให้มาปั่นที่สวนผึ้งกันเยอะๆนะคะเพราะว่าทั้งถนนเงียบๆแล้วก็ทางเรียบขึ้นเนินลงเนินแล้วคุณจะหลงรักสวนผึ้งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
รู้ฟังครับพูดซะจะไปกันสักวันนี้วันพรุ่งนี้เลยไหมฮะน้องวัน
จบแบบสวยมาก ไปเลยค่ะ
ราชบุรีนะคะสวนผึ้ง
เอาจักรยานขึ้นท้ายรถไปเลยค่ะพี่ Pook แล้วก็ไปปั่น
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากททท.เราได้ใช่ไหมคะท่านผอ.คะ
ได้ครับผม
หมายเลขของเรา
032
ค่ะ
471 005 ถึง 6 ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์สำรองนะพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะรายการสถานีประชาชนต้องขอบพระคุณทั้ง4ท่านอย่างยิ่งนะตัวแทนของจังหวัดราชบุรีนะถึงแม้ว่าท่านผอจะดูแลเพชรบุรีด้วยก็ดูแลราชบุรีด้วยใช่ไหมคะขอบคุณทั้ง4ท่านมากค่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ น้องวันคะเรื่องราวดีๆ
อยากให้ส่งมาบอกกันกับรายการสถานีประชาชนของเรานะคะชุมชนไหนมีอะไรเด่นมีอะไรเด็ดบอกกับเรานะคะจะได้ตามไปแล้วก็นำมาเสนอกันแบบนี้ละค่ะในช่วงมีดีมาบอกในรายการสถานีประชาชนค่ะ
ถูกต้องค่ะนะมีทุกข์มีปัญหาเราก็พร้อมที่จะช่วยแก้ไขนะมีความสุขมีสิ่งดีๆเราก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแขกรับเชิญทุกท่านนะคะน้องวันนิสาชินวัฒน์ทีมงานทุกๆคนและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ